มา หญิงคนเดียวก็ควบคุมกองทัพได้เว้ย อย่าดูถูกพลังของอิสตรี โอเคครับผู้ชมพี่เกมเราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 นะครับ ในเนื้อเรื่องของ เนื้อเรื่องเสริมนะครับ ของตัวเตียวเซียนนะครับ อยู่ที่ เมืองหลวงลั่วหยางนะครับ
後漢末期、世は乱れ、時代は混迷へと突き進んでいた。
เมื่อใกล้สิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ดินแดนตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย
都洛陽では宦官と帝の外籍一派が対立。
ขันทีและญาติขององค์จักรพรรดิได้เผชิญกัน ในเมืองลั่วหยาง
その騒乱に乗じ、
ตั๋งโต๊ะใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายกุมอำนาจ
西涼の豪族董卓が上洛する。
เซียงเลี่ยง และย้ายเมืองหลวง
董卓は帝の身柄を奪うと、
และเมื่อไปถึงที่นั่นเขาก็ยึดอำนาจจากองค์จักรพรรดิตั้งตัวเองเป็นอุปราชทำให้
自らは退位の座につき専横を極め。この時、
ทำการปกครองอย่างเผด็จการ
宮中にて董卓の暴威を憂う者がい
ในเวลานั้นมีชายผู้หนึ่งที่ไม่พอใจกับการปกครองอย่างเผด็จการของตั๋งโต๊ะ
時の使徒、王允である。
กรมการศึกษาอ้องอุ่น
彼はその養女である朝鮮と共に
เขา วางแผนลอบสังหารตั๋งโต๊ะโดยร่วมมือกับบุตรบุญธรรมของเขาเตียวเสี้ยน
董卓の暗殺を画策。しかし実行を目前に
ถึงอย่างนั้นตั๋งโต๊ะก็รู้ถึงแผนการ
計画が董卓に露見してしまう。
ของเขาก่อน
窮地に立つ王允、
อ้องอุ่นตกอยู่ในอันตราย
荒ぶる董卓を前に、
ก่อนที่ตั๋งโต๊ะจะ
その命は風前の灯火と化した。
อาละวาดชีวิตของเขาก็อยู่ในความเสี่ยงอยู่แล้ว
大恩ある義父を救うため、
เพื่อช่วยพ่อบุญธรรมของนาง
その悲願である董卓抹殺を遂げるため、
เพื่อยุติการปกครองอย่างเผด็จการของตั๋งโต๊ะ
今朝鮮は美しき牙となり、
ถึงเวลาที่เตียวเสี้ยนจะร่ายรำอย่างงดงาม
洛陽の宮殿に舞う。
ท่ามกลางพระราชวังที่ลั่วหยาง มีตัวเดียวนะครับ อาวุธเป็นแส้นะ ไป
この挑戦、闇に舞う覚悟はできています。
เดสเมแมท ตั๋งโต๊ะ
暗殺する計画だと。
ฮือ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 อย่า ตายเสีย
宴の時間です。
บัฟมา
助けに行かなくては。
โอเคเข้าไปช่วยท่านพ่อ เออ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 อย่า หลบหน่อยจ้า เออเก่งกำลังขวางทางข้าอยู่นะนะนะโอ้โหมันนิ่งมาก เออ เออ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 โอเค มา ไปเว้ย เออ หลบไป มาแล้ว ท่านพ่อ เออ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  ชึบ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  อืม อืมอืมอืมโอเค ได้เลย ไปกัน เออเออเออ เออ เออเออเออ หนูหูน่ะ หยุดข้าไม่ได้หรอกไอ้ ชืบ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  อืม มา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 นี่ดูความแรงซะก่อน ฮะ เออ เออเออโอ้ยเออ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  โอเค ไปกัน ฮะ เฮือโดนขัง
あのような兵器が
สวยแล้ว
ここからの突破はできないのでしょうか。
อืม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 โอ้ย เออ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 เอ้ย
逃げられると思うな。
อะไร หนีแล้วเนี่ยรอดแล้วเปิดประตู เออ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  อย่าอย่าอย่า เปิดเอาเปิดทางนู้น <laughs> เถอะเอ้ย
正門は固く守られているようだ。
หืม
調査
หืม
東の小部屋から外に出よう。
หืมหืมหืม มา อืม คนเยอะจัง จัดไป เอาไป แรงไหม เออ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 หลบหน่อยจ้า หลบหน่อยเอ้ยเอ้ยไอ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 อะ เออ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  กองนี้ยังไง จัดไปวิ่งฝ่าวงล้อมและกดอันตี โดนกันทั่วหน้า เออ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  หืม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  ห้ามอะไรตายไปแล้วพูดมาก โอเค เควส สำเร็จ
このまま洛陽を離れてよいのでしょうか。
ไปไหนอะ
宝星様なら私の力となってくださるやも。
โอเค ว่าไงเนาะ ริโป้งั้นเหรอ ไปไปขอความช่วยเหลือ
宝星様、
เออ
私が説得いたします。
โอเค
お父様、
อย่ายิงอย่ายิง
今が董卓を討つ好機なのです。
เออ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 เฮ้ย อย่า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  บัฟเหรอบัฟเหรอบัฟเหรอ เออ มาดิมาดิ มามาดิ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  อืม เยอะจัง
楽にして差し上げます。
อืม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 ฮ่า ฮ่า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 โอ้เยอะจัดจัด โอ้โห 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 มาแล้ว ทาง
お父様、
ช่วยด้วย
気をつけくださいませ。
อืม
ここは迂回して進むとしよう。
โอเค ฮาริโป้ โอ้
こちらに向かって
ทำไมรู้สึกเหมือน การพูดคุยมันช้าไงไม่รู้ เพิ่งจะรู้ตัวไงกูเข้ามาตั้งนานแล้ว เออเฮีย
私は無法
จัดไป มาช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย
宝泉様しか
เออ ต่างโต๊ะไปคิดจะฆ่าข้า <laughs> สวยได้มาละ อ่าเสน่ห์เสน่ห์ โอ้ย ไปไม่ได้นะมันติดนะ มันต้องไปได้สิว่าเออ จัดไปเก็บตั๋งโต๊ะซะ งั้นก็ทางนี้ เออเตอเตอเตอ เตอเตอเตอ เพลงดิโก้นี่โคตรมัน กลับทางเดิมเลยแล้วกันเนาะ อืม โอ้กองทัพเพียบ ฮาริโป้ เออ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  มา หญิงคนเดียวก็ควบคุมกองทัพได้เว้ยอย่าดูถูกพลังของอิสตรี
いともやすやすと。
ย่า
宝泉様に天下無双のお方です。
สุดยอด เออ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 อาดา เออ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 เฮ้ย โอเคมีของให้เก็บเพียบ
宝泉様、お待ちください。
หืมหืมรอเดี๋ยวท่านลิปโป้ รออะไรนำหน้าเขามานี่แล้ว <laughs> เออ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 เฮ้อ ต้องบอกว่าให้ลิปโป้อ่ะ ให้ลิปโป้อ้าวมันหนีไปแล้ว ต้องให้ลิปโป้เป็นคนพูดไม่ใช่ว่าเรามาพูด <laughs> เพราะเรานำหน้าเขามาไกลแล้ว เออ อย่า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  เออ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  เอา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 ไอ้ เยอะจริงๆหมา หายไปซะ
俺がお前を守る。
อืม
何も殺させはせん。
วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม
宝泉様。
วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม มันไปไหนวะนั่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้า อะไรวะ เออ แค่นั้นน่ะ แกอยู่นี่วิ่งหนีเฉย
ものともしないなんて。お見事です、宝泉様。
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะท่านลิปโป้ โวยเข้าไป <laughs> โวยเข้าไปอย่าให้ตกบกพร่อง เออ นะหนีเข้ามาเหรอเองอะเมื่อกี้หนีปากหนีเมื่อกี้หนีทำไมมาคนเดียวแล้วทำไมฮะ คิดเหรอว่าฉันคนเดียวจะสู้พวกแกไม่ได้
秘伝の舞にございます。
หืม ดูดูดู จะหนึ่งพันคนแล้ว หลังโต๊ะ
あなたの専横もここまでです。
โอ้ย มาได้แค่นี้ละ
さあ、
อืมอืมอืม
お覚悟を。
อ่าโอ้ยโหเตรียมใจไว้ เออ เฮีย โอ้ย โอ้ย ตีกูอยู่ได้ อะไรเตียวเลี้ยว
このような形でお二人と対する
จะสู้เหรอ
朝鮮
ย่อมได้มาดิ อืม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 แค่นี้สองสามทีก็ตายแล้ว
時間です。
ไม่ได้เก่งเลย โอเคมึงอย่าหนี
バカどもめ、虫やれ。
บอกว่าอย่าหนี
わしはこの隙に逃げるとしよ
อืมอืม มาเออเออโอ้ย เอาเหรอ
う。者どもめ、
สวนทีเดียวตายเลย
許しを請えば命だけは助けてやる。
จบแล้วชีวิตเองอ่ะ
お前の手で董卓を打ち果たすとは。
อืม
朝鮮、お前はまさに天下に並ぶもののない女だ。
เยี่ยมมาก ไงล่ะข้าคือสตรีอันดับหนึ่งของโลก
よくぞわしの悲願を果たしてくれた。
ความงดงามของข้า
お前という娘を持てたこと、
กองทัพใดก็เทียบไม่ได้เอาว่ะ
誇りに思うぞ。
お父様、
ท่านพ่อ
皇様、
อืม
ようやく
ในที่สุด
時代の闇が払われるのですね。
อืม ไม่รู้ว่าใจจริงคิดยังไงนะแต่ ในประวัติศาสตร์ก็คือ ลิปโป้กับตั๋งโต๊ะผิดใจกันเพราะเตียวเซียนเนี่ยแหละครับ โอเคจบแล้วนะครับ ตอนต่อไปเป็นใครตั๋งโต๊ะนะครับไอตัวนี้ใช้ระเบิดโคตรโหด เดี๋ยวมาลองเล่นกันใน part หน้าโอเค part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย